วิธีประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ตามหลักการของ Marginal Gain จะช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
MenDetails Podcast Podcast สำหรับผู้ชายที่ต้องการพัฒนาตัวเอง เช่นคุณ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ MenDetails Podcast Be A Better Man นะครับ ก็เป็นซีรีส์ของ Podcast ที่เราจะมาพูดถึง วิธีการที่จะทำให้เราผู้ชายทุกคนนะครับ เป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิม พัฒนาตัวเองให้ ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมกว่าที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ก็ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า marginal gain กัน ก็เข้ากับ หลักการของเราเลยก็คือ Be a Better Man นะครับ ก็คือว่าเราจะทำอย่างไร ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายใหญ่ ๆ ได้เนี่ยซึ่งบางครั้งเนี่ยเป้าหมายเรานั้นมันจะดูไกลตัว ดูใหญ่เกินตัวมากๆนะครับ จนบางครั้งทำให้เราท้อได้เลย ว่าเอ๊ะเราจะทำสำเร็จได้จริงเหรอ แต่หลักการของ marginal gain นะครับ ก็คือการพยายามย่อย เอาเป้าหมายใหญ่เนี่ย ให้ ย่อย วิธีการเนี่ยให้มันเล็กลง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 จนมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะทำสำเร็จได้ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เมื่อเราทำสิ่งนั้นสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนเป็นการต่อจุดไข่ปลา ทำให้เราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ MenDetails ได้แรงบันดาลใจในการทำพอดแคสต์นี้จากการดูTEDx Talk นะครับของ นักธุรกิจนะครับ แล้วก็เป็นโอ้โหเขาทำหลายอย่างมาก เป็นท่านนักธุรกิจ นักการเงิน นักการลงทุน ผู้จัดการการลงทุนมืออาชีพ ที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ นักพูดนักเขียนนะครับ เขาคนนี้มีชื่อว่าสตีเฟน ดูนิเย ก็เป็นคนอเมริกันนะครับ เขาเนี่ยเคยได้มาพูดใน TEDx Talks นะครับว่าในหัวข้อที่ว่า how to achieve your most ambitious goals นะครับ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า จะสามารถจะประสบความสำเร็จ แบบอันยิ่งใหญ่เนี่ยจะทำยังไงตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้เรียนเก่งอะไร นะครับ ได้เรียนเก่งก็เรียนก็ได้เกรด C C ลบ มีสมาธิสั้นอีกต่างหาก แต่เขาสามารถที่จะทำอะไรสำเร็จได้ตั้งหลายอย่างนะครับ เป็นทั้งนักการลงทุนมืออาชีพอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เขามีวิธีการอย่างไร ก็คือเขาบอกว่า ลองย่อยเอาเป้าหมายใหญ่เหล่านั้นน่ะ ให้มันเป็น เรื่องเล็กๆที่คุณสามารถทำสำเร็จได้ในทุกๆวัน นะครับเขายกตัวอย่าง รูปภาพขาวดำ ภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพของ ดารานักแสดงชื่อแบรดพิตต์นะครับ ก็เป็นภาพที่โอ้โหเป็นภาพเหมือนจริงมาก ก็ เขาก็บอกว่าถ้าเราจะวาดภาพนี้ ในครั้งเดียวเนี่ยในวันเดียวเนี่ย ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำยากมากนะคุณต้องฝึกฝนหลายปีฝึกฝนนานมากกว่าที่จะวาดรูปเหมือนแบรดพิตต์ได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลองนึกดูว่าทุกคนสามารถจะ วาด ฝน สีเทาเป็นพิกเซลได้นะครับ แล้วฝนสีดำเป็นพิกเซลได้เล็กๆเล็กๆแล้วก็ เอาพิกเซลเหล่านั้นมาต่อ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 กันนะครับ จนกลายเป็นภาพใหญ่ สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพแบรดพิตต์ขึ้นมาได้ นะครับเขาก็ยกตัวอย่างแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่า มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องทำ แบบตั้งใจที่จะทำเป้าหมายใหญ่ให้เสร็จภายในระยะเวลาสั้นๆเราค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยไปก็ได้นะครับจนกระทั่งมันประติดประต่อเป็นรูปเป็นร่างจนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ สิ่งเนี้ยมันเลยนำมาสู่ วิธีการทำงานของเขาหรือวิธีการพัฒนาตัวเองของเขาเขาก็เล่าไปถึงว่า เขาไปทำงานด้วยการเดิน นะครับ เสียเวลาในการเดินไปกลับจากที่ทำงานเนี่ยก็คือว่าฝรั่งเนี่ยก็จะเดินกันเยอะนะครับในตอนเช้าเนี่ยก็จะเดิน45นาทีเพื่อไปที่ทำงาน ตอนเย็นก็จะเดินกลับ45นาทีจากที่ทำงานกลับที่บ้าน รวมทั้งหมดเนี่ยวันๆนึงเนี่ยเขาต้องเสียเวลาเดินเนี่ยทั้งหมด1ชั่วโมง30นาที1ชั่วโมง30นาทีต่อวันเนี่ยมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานนะถ้า สะสม รวบรวมกันไปในเวลา1ปีเนี่ยโอ้โหมันเป็นเวลาที่แบบ300 400ชั่วโมงเลยที่เขาต้องเสียไป ในการเดินไปกลับที่ทำงานในแต่ละวันเขาก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ เขาจะเอาเวลานี้ มาทำอะไรดีที่จะพัฒนาตัวเองได้เขาก็เลยไปซื้อซีดีสอนภาษาเยอรมันมานะครับเป็นซีดีสอนภาษาเยอรมันเลยแล้วก็ แทนที่เขาจะฟังเพลงเนี่ยแทนที่เขาจะหนีบหูฟังฟังเพลงแล้วก็เดินไปที่ทำงานเนี่ยเขาเปลี่ยนจากการฟังเพลง เป็นการฟังคลิปสอนภาษาเยอรมันที่เขาไปซื้อมานะครับเป็นคอร์สสอนภาษาเยอรมันของเขา เขาก็ฟัง45นาทีตอนเช้าเดินไปทำงาน ขากลับก็เดินกลับจากที่ทำงานกลับบ้านก็อีก45นาทีก็ฟังไปฟังซ้ำฟังไปฟังซ้ำนะครับ ผ่านไป10เดือนเนี่ยเขาฟังซีดีทุกแผ่นจบครบคอร์ส ภาษาเยอรมันครบทั้งหมด3รอบ นะครับแล้วเขาก็ไปเรียนภาษาเยอรมันต่อที่กรุงเบอร์ลินอีก16วัน ผลลัพธ์ก็คือโอ้โห ภายในเวลาไม่นานเนี่ย ไม่ประมาณปีเดียวนะครับเขาสามารถจะใช้ภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วเลย นะครับด้วยเวลาที่ เขาเดินไปกลับที่ทำงานเท่านี้เองเขาฟังซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะต้องเรียนภาษาเยอรมันให้ได้ ภายใน1ปี เขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบนี้เขาแค่ นำสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในแต่ละวัน แล้วทำสิ่งนั้นซ้ำไปซ้ำมา ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กน้อยจนมันกลายเป็นการต่อจุดไข่ปลาไปหาเป้าหมายใหญ่ได้ในที่สุด นะครับ แค่นี้เอง วิธีการนี้เขาคือเขาใช้อาศัยว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกอ่ะพูดง่ายๆ คือทำทุกวันทุกวันสม่ำเสมอไม่หยุดไม่ล้มเลิกความตั้งใจกลางคัน แบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตได้แน่นอนไม่ว่าเป้าหมายใหญ่ของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้มันมาถึงไอ้สิ่งที่เรียกว่า marginal gain ก็คือ เป็นแนวคิดอีกแนวหนึ่งที่บอกว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยได้ในทุกๆวันเนี่ยแนวคิดนี้มาเป็นวิธีที่ ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็คือที่มีชื่อว่าเซอร์เดฟ เบรลฟอร์ด เป็นผู้จัดการทีมจักรยานนะครับมืออาชีพที่ชื่อว่าทีมสกายของประเทศอังกฤษ ในปี 2010 นำมาใช้ในการพัฒนาทีม เขาเอา ความเชื่อนี้ มาพัฒนาทีม จักรยานเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย จนสามารถที่จะ ทำให้ทีมสกายเนี่ยสามารถไปคว้าแชมป์จักรยานรายการที่ใหญ่มากของโลกก็คือรายการ Tour de France ได้ มันกลายเป็นทีมแรกของอังกฤษเลยที่สามารถชนะเลิศในรายการนี้ได้ ถ้านั้นที่สิ่งที่เขาทำ ในช่วงเวลาที่เขาเข้ามา จัดการทีมเนี่ยนะครับก็คือเข้ามาปรับเปลี่ยนอะไรที่ดูแล้วเหมือน เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นๆมองข้ามคนอื่นมองว่าคุณจะทำทำไมเช่นเรื่องของการดูแลการกินอาหาร การนอน การปรับปรุงการฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรมันดูเหมือนไม่มีความสำคัญ แต่ในความคิดความเชื่อของเซอร์เดฟ เบรลฟอร์ดก็คือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราถ้าเราปรับได้ทุกๆวันเนี่ย สักวันหนึ่งอ่ะ มันจะนำไปสู่เป้าหมายใหญ่ก็คือการคว้าแชมป์ตูร์เดอฟรองซ์ได้ นะครับ ทีเนี้ยผู้ชายเราจะเอาไอ้เรื่องนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นะครับเราก็บอกว่าเอ้ยเราไม่ได้มีเวลาชั่วโมงครึ่งหรือเราไม่ได้มีอะไรบางคนแต่ละคนจะหาข้ออ้างของตัวเองได้ ไม่รู้จบสิ้นแหละนะครับพูดง่ายๆแต่ความจริงนั้นเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย นะครับ อย่าท้อ นะครับเราลองย่อยเป้าหมายนั้นนะเป็นขั้นบันไดเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นบางคนบอกว่าผมต้องการที่จะลดความอ้วน นะครับลดความอ้วนลดน้ำหนักนะครับ อยากจะลด5กิโล นะครับ แทนที่เราจะบอกโอ้โหเราต้องลด5กิโลให้ได้ภายใน3เดือน มันเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างใหญ่และค่อนข้างบีบรัด แล้วมันทำให้เราเนี่ย พุ่งเป้าไปที่การทำเป้าหมายใหญ่เนี่ย มากจนเกินไปจนละเลยสิ่งที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันนะครับแทนที่เราจะไปบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องลดน้ำหนัก5กิโลให้ได้ภายใน1เดือน2เดือน นะครับเราเปลี่ยน วิธีการตั้งเป้าหมายของเราเป็นว่าเฮ้ยฉันจะเดินให้ได้ วันละ5กิโล นะครับ หรือ ฉันจะ ควบคุมการกินอาหารของฉันเนี่ยให้ได้เหลือแค่วันละ 1,500 แคลอรี่ นะครับนะทำแบบนี้ทุกวันซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นจุดไข่ปลา ไปสู่เป้าหมายใหญ่ก็คือการลดน้ำหนักให้ได้5กิโลภายในระยะเวลาที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ นะ แบบนี้มันก็จะช่วยที่จะทำให้เราสามารถที่จะเดินไปสู่เป้าหมายได้ นะครับสิ่งสำคัญข้อเดียวก็คือว่าอย่าล้มเลิก อย่าหยุดกลางคัน พยายามที่จะทำให้ได้ต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นสำคัญมากก็คือว่าการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันมันต้องเป็นเป้าหมายที่เล็กพอ มันต้องเป็นสิ่งที่เราทำได้มั่นใจว่าเราสามารถทำได้ทุกวันจริงๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยโอ้โหควบคุมอาหาร 1,500 มันลำบากอะ เราเปลี่ยนเป้าหมายบอกว่าเราจะวิดพื้น วันละ50ทีได้ไหม ความจริงวิดพื้นวันละ50ทีก็ สำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ เราแบ่งย่อยถ้าเกิดวิดพื้นรอบเดียว50ทีมันยากเกินไป เราย่อยลงไปอีกก็คือวิดพื้นครั้งละ10ที ให้ได้ครบ5ครั้ง ใน1วันก็จะได้ครบ50ทีละ ย่อยลงไปเรื่อยๆย่อยลงไปเรื่อยๆจนมันเล็กมากจนเรารู้สึกว่าเนี่ยฉันทำได้แน่นอนทุกวัน ฉันจะทำได้เรื่องนี้ฉันทำได้แน่นอนทุกวัน รับรองว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวัน keep going ทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็ จะกลายเป็นคนที่แข็งแรงขึ้น เพราะว่าคุณวิดพื้นวันละ50ทีถามหน่อยว่าถ้าใครก็ตามที่วิดพื้นวันละ50ทีทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยสะสมกันสักปีนึงเนี่ย กล้ามไม่ขึ้นก็ให้มันรู้ไปอ่ะเอาพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเรียกว่า marginal gain ผมเชื่อว่าถ้าใครสามารถที่จะเอาเรื่องนี้ ไปปรับใช้กับ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้สำหรับชีวิตของคุณได้เนี่ยผมเชื่อว่าคนนั้นน่ะจะกลายเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เรื่องนี้เป็นไปได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการสุขภาพลดน้ำหนักเรื่องของการเงินตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินถ้าจะเก็บเดือนหนึ่ง10,000มันยากไปลองเก็บวันละ20บาท50บาทอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ยากเกินไปแล้วมันสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะไปสู่เป้าหมายใหญ่ของคุณได้นะครับ ก็มันก็เป็นเรื่องของ marginal gain ที่วันนี้ MenDetails Be A Better Man Podcast เอามาฝากกัน ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันให้คนที่รู้จักนะครับ ได้ฟังกันบ้างนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ของ MenDetails.com ได้นะครับในซีรีส์ Be A Better Man นะครับเพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube นะครับเผยแพร่คลิปนี้ให้คนส่วนใหญ่ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ คนรู้จักนะครับได้รับประโยชน์ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกคนได้ด้วยนะครับในครั้งหน้าเราก็จะนำเนื้อหาดีๆที่เราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ชายทุกคนมาแนะนำ ให้ทุกคนพัฒนาไปด้วยกันกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และนี่คือ MenDetails Podcast ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ MenDetails.com